สวัสดีค่ะ ช่องป้าบัวบ้านสวนชวนปลูกสวัสดีค่ะ วันนี้หนาวค่ะ วันนี้อากาศหนาวเย็น อากาศหนาวเย็น ค่ะ มาชมสวนน้อยๆของป้าบัวกันค่ะ ชมพืชผักสวนครัวน้อยๆของป้าบัว เนี่ยค่ะ ดูตะไคร้ ตะไคร้ปลูกใส่ถุงดำปลูกใส่ตะกร้า เนี่ยค่ะ งาม สำหรับคนพื้นที่น้อยค่ะทุกคนสำหรับคนพื้นที่น้อยค่ะ ปลูกไว้ได้ตัดกิน ยิ่งตัดยิ่งแตกค่ะตะไคร้ ยิ่งตัดยิ่งแตก อันนี้เป็นแคเตี้ยค่ะ แคขาวแคเตี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ ปลูกใส่ถุงไว้ เนี่ยค่ะ ลวก เนี่ยค่ะ ยอดของเขานี่ก็ลวกกินได้ อันนี้เป็นกะเพราค่ะ กะเพราค่ะ ปลูกไว้ กะเพราหน้าแล้งมานี่ก็แพงนะคะกำละ10 บาท10 บาทก็ได้นิดเดียวค่ะ ปลูกไว้ค่ะนี่ค่ะ แคขาวแคเตี้ยนะคะ เป็นดอกแล้ว ดอกตูมๆมาดูหนอน หนอนกระดึบกระดึบ ดูหนอนกระดึบกระดึบนี่ไง เนี่ยค่ะ เจอก็ฆ่าไม่งั้นใบหายหมดค่ะ ไม่งั้นใบหายหมด นี่ค่ะ อันนี้แขนงของเขาเนาะที่ว่า เด็ดยอดแล้วก็แตกแขนงมานี่ เตรียมเป็นช่อดอกแล้ว เตรียมเป็นช่อดอกแล้ว อันนี้หอมค่ะ นี่เริ่มดีแล้ว หอมปลูกใส่กระถาง ปลูกใส่กระถางไว้ แดดอยู่ตรงไหนก็ยกไปตากแดดนะคะ ตรงนี้แดดค่ะ แดดดีค่ะ นี่แหละค่ะ ความสุขของคนเก่ คนเก่ ปลูกผัก ดูแลผัก ได้เก็บกินด้วย ได้ดูแลด้วย ชื่นชมด้วยค่ะ อันนี้เป็นโหระพาค่ะ ปลูกไว้ โหระพาปลูกใส่ถุง กะเพราแดงค่ะ กะเพราแดง หอมแบ่ง ผักเพลว <laughs> ผักเพลวป้าบัว เวลาลาบค่ะ นี่ เดี๋ยวต้องไปซื้อสูตรเสมอมาใส่บ้างคือกระทุ้งเขาค่ะ สูตรเสมอ นี่ไม่ได้เจอเลยตั้งแต่ปลูกค่ะ สูตรเสมอก็คือสูตร15นั่นแหละค่ะ มาใส่นี่เขาจะงามมากเลย แต่ใส่นี่พืชผักสวนครัวเนี่ยใส่เยอะไม่ได้นะคะ ตาย คือใส่นิดๆหน่อยๆนี่ อันนี้มะละกอ แก้วกังดงค่ะ ดูอันนี้ ผักแมงดานี่ปลูกยากยากพี่น้อง ปลูกยาก ปลูกยากยาก นี่ ต้องคอยดู นี่ค่ะ ปลูกยากยาก นี่ ดูนี่ ต้องคอยดูนะคะเนี่ยเป็นหนอนนะคะเนี่ยเป็นหนอน เป็นหนอน เด็ด เด็ดทิ้ง นี่ ปีนี้ป้าบัวปลูกผักใบไม่ประสบความสำเร็จอันนี้ดู เหลือต้นเดียวนี่เนี่ย กวางตุ้งฮ่องเต้นะคะ พี่ก็จะได้กินไหมเนี่ย คือหงิกไปหงิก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 งอกงอก หงิกหงิกงอกงอก ทุกปีนี่ปลูกกระหล่ำดอกปลูกบล็อกโคลี่งามค่ะปีนี้มันยังไงไม่รู้เงือกงักงัก ปลูกอะไรก็ไม่ประสบความสำเร็จเอาเด็ดใบมันออกเป็นหนอนก็เด็ดออก นะคะ นี่หนอนทั้งนั้นนะคะเนี่ยหนอน เช้าๆค่ะ อากาศหนาวๆมาเดินก่อนค่ะ <laughs> มาเดินก่อนมาเดินชมก่อน มาเดินชมก่อน ทำให้มีความสุขนะคะ เดินรอบบ้านดูนู่นดูนี่ ปลูกผักปลูกดอกไม้ไว้ก็จะได้ชื่นชม ชื่นชมทำให้เราไม่อยากไปไหนค่ะไปไหนก็รีบกลับบ้าน เดี๋ยวนี้ป้าบัวก็คือแบบ เลี้ยงหลานเนาะแล้วก็ปลูกผักด้วยปลูกไม้มงคลทำงานบ้านเนี่ย ชีวิตไม่อยากไปไหนเลย เช้ามาก็พาไอเตรียมอาหารอาบน้ำแต่งตัวไปส่งหลานแล้วก็มาทำงานบ้านเสร็จ ไปเยี่ยมเพื่อนตั้งกล้องไลฟ์สด ค่ะ แล้วก็เนี่ยค่ะดูแล พืชผัก สวนครัวน้อยๆของป้านี่แหละค่ะ คือไม่อยากไปไหนเลย อันนี้ใบไม่สวยใบไม่ดีก็เด็ดทิ้งค่ะบอนสี ดูผักชีลาวได้อากาศหนาวค่ะนี่ค่ะ เริ่มงามแล้ว <laughs> เริ่มงามแล้วนี่มันเป็นความสุขนะคะเนี่ยความสุข ที่ ประสบความสำเร็จ อันนี้คือประสบความสำเร็จ หอมก็เริ่มดีขึ้นแล้วค่ะ เริ่มดีขึ้นละเนี่ยเริ่มดีขึ้นละ หอมเบ่ง เริ่มดีขึ้นแล้วค่ะ อันนี้ผักชีป้อมชีหอม <laughs> ผักชีป้อมชีหอม อู้อันนี้อะไรกัดเนาะนี่ค่ะ อันนี้ก็ประสบความสำเร็จค่ะ โอ้ยดูบ่อยๆดูประจำดูทุกวัน ค่ะเนี่ยค่ะ ดู ทั้งผักชีใบเลื่อยกวางตุ้งหอมเบ่ง อยู่ด้วยกันนี่แหละค่ะ นู่นค่ะ นี่ แกงกบแกงไก่ นี่ปลูกใส่กระถางไว้นะคะ เนี่ย งาม นี่ แกงหอย แกงหอยขม นี่ค่ะ สวนครัวน้อยๆของป้าบัว ก็ ป้าก็ขอบคุณเพื่อนๆมากๆเลยนะคะ ที่แวะเข้ามารับชมและมาให้กำลังใจป้าบัวตลอด ขอให้มีความสุขในวันปีใหม่และก็ความสุขตลอดไป ร่ำรวยสุขภาพ ร่ำรวยเงินทอง ร่ำรวยความสุข ไม่เจ็บไม่ไข้สุขภาพแข็งแรงคนเรานี่มันก็ดีแล้วนะคะ สุขภาพแข็งแรง มีความสุข ใช้ชีวิตประจำวันของเราไปค่ะ ก็คลิปนี้ป้าขอลาทุกคนไปเพียงแค่นี้ก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ